สมมุติว่าถ้าผมบวชเนี่ย แล้วถ้าบวชอยู่แถววัดแถวบ้านผมเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย จะต้องมีโยมนิมนต์ผมไปรดน้ำมนต์อย่างแน่นอน
อือฮึ
ซึ่งผมเคยลองแบบเนี้ยแล้วคือมันไม่สามารถไปหักกับโยมได้เลยว่าอาตมาจะไม่รับนิมนต์โยมอาตมาจะไม่รดน้ำมนต์อาตมาจะไม่เจิมบ้าน แบบเนี้ยครับ
ทำได้ จริงทำได้
คือมันจะทำให้โยมเนี่ยรู้สึกไม่ดีกับเรา
อ๋อเพราะเราอธิบายเขาไม่เป็นน่ะสิถ้าโยมอธิบายเขาเป็นตอนเป็นพระอธิบายเป็นเนี่ยเราจะทำได้ เราเนี่ยเป็นสมณะสักยปุตติยะเป็นบุตรของพระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรมเป็นทายาทโดยธรรม ต้องถ่ายทอดคำศาสดาเพื่อล้างมิจฉาทิฏฐิของเขา ถ้าผู้เจ้าไปเอื้อตามฆราวาสหมดแล้วผู้เจ้าจะประกาศธรรมะได้ยังไง ใช่ไหม ถ้าเราเป็นพระเป็นลูกศิษย์ผู้เจ้าไปเอนตามโยมหมดเลยแล้วท่านมาเป็นสมณะทำอะไรอ่ะใช่ไหมอย่างนี้โยมให้ทำเดรัจฉานวิชาเราก็ทำใช่ไหม เพราะเราต้องเกรงใจพระพุทธเจ้ามาอันดับแรกเรียกว่ามีหิริความละอายและโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อพระศาสดา มาเป็นอันดับหนึ่ง โยมต้องสอนเราต้องสอนเขาว่าการรดน้ำมนต์เนี่ยน้ำศักดิ์สิทธิ์มันไม่มีนะโยมนะ น้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นลัทธิของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาเชื่อว่าไล่มนต์ใส่น้ำแล้วน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ได้ ทำให้สัตว์เนี่ยมีสุขทุกข์ดีเลวได้ สมณะโคตมะไม่มีความเห็นเช่นนั้น ปฏิเสธถึง13พระสูตรนะและบอกว่าสิ่งนี้ขวางกั้นการเป็นโสดาบันบุคคลและอริยบุคคลไม่ทำเดรัจฉานวิชา ตรัสไว้ในมหาจัตตารีสกังธรรมปริยายัง พระสูตรนี้ใครก็คัดง้างไม่ได้ผู้เจ้าบอกห้ามคัดง้างนะ นั้นเราสอนเขาได้โยม เราต้องช่วยเขาให้พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยไม่ใช่ให้เขาจมอยู่กับนรก เรามาโปรดสัตว์นะไม่ใช่ให้สัตว์โปรดเรานะ ใช่ป่ะ เรากำลังถูกใครล้างความเห็นแหละ เราเป็นลูกศิษย์ผู้เจ้าถ้าผู้เจ้าส่งพระอรหันต์ไปกระจายศาสนาแล้วพระอรหันต์ไปบูชาไฟหมดเลยตายเลยหมดท่าเลยใช่ไหม ความเห็นต้องมั่นคงแล้วต้องปึกแล้วโสดาบันเนี่ยไม่มีใครล้างความเห็นโสดาบันได้จริงไหม เราเป็นพระแต่งเครื่องแบบลูกศิษย์ผู้เจ้าโดนเขาล้างความเห็นเฉยเลยจบเลย ใช่ไหม อาตมาเดินบิณฑบาตเห็นพระวัดข้างๆเนี่ยจุดธูปไปบูชาพระภูมิพระพรหมอะไรหมดท่าเลยตายแล้วพระเปลี่ยนสรณะใช่ไหม อย่างเนี้ยมันมีเยอะเลยโยม นะความไม่อย่างลงมั่นเข้าใจไหม เพราะนั้นเปลี่ยนได้เนาะเพราะพระเจ้าเนี่ยให้ ปฏิเสธได้นะ เช่นเวลาไปบิณฑบาตเนี่ยโยมให้เหล้าอาตมาโยมอาตมาต้องปฏิเสธไหม ต้องปฏิเสธใช่ไหมเพราะพระเจ้าห้ามอ่ะห้ามภิกขุกินเหล้าอ่ะใช่ไหม แต่เวลาโยมให้เงินทอง อาตมาต้องปฏิเสธไหม ก็ต้องปฏิเสธด้วยเพราะพระเจ้าห้ามรับเงินทองด้วย แต่พระเมื่อไม่รักษาก็รับไง แต่เวลาเหล้าบอกปฏิเสธแต่เวลาเงินทองบอกรับซึ่งมีอาบัติเท่ากันคือปาจิตตี เห็นไหมเราเลือกปฏิบัตินะเราเลือกทำอ่ะ พระเจ้าบอกนี้เราไม่เอาบอกนี้เราเอาอย่างเงี้ยใช่ไหมทั้งที่ห้ามทั้งคู่ ดังนั้นเราจึงต้องมาชี้ชัดว่าเอ๊ะพระเจ้าพูดอะไรแน่แล้วทำตามท่าน พอเข้าใจไหมหลักการมันเป็นอย่างนี้นี่เอง นะนี่แหละพุทธวจนะเป็นอย่างนี้คำที่ออกจากปากศาสดาโดยตรง นะ